เฮ้ย พี่ใหญ่มาแล้วจริงๆ Vivo X300 Ultra พร้อมลุยตลาดโลกแล้วนะแต่รอเดี๋ยวก่อน ทำไมมันถึงน่าสนใจขนาดนี้ มาดูกันเลยว่าสมาร์ทโฟนเรือธงที่เน้นกล้องสุดโหดจากแบรนด์ Vivo จะพานักเทคโนโลยีไปสู่ยุคใหม่ยังไง หลายปีมานี้เราคุ้นเคยกับ Vivo ในฐานะแบรนด์สมาร์ทโฟนระดับท็อปที่ทุ่มเทเรื่องกล้องมากๆ โดยเฉพาะซีรีส์ Ultra ที่เป็นดาวเด่นที่สุดของพวกเขาแต่ตอนนี้ยังจำกัดแค่ตลาดจีนเท่านั้นนะแต่เดี๋ยวนี้มีข่าวดีมาจากการรับรองของ GSMA องค์กรที่ดูแลฐานข้อมูลอุปกรณ์มือถือทั่วโลก ซึ่งยืนยันชัดเจนว่า Vivo X300 Ultra กำลังเตรียมเปิดตัวในระดับโลกแล้ว สำหรับมือใหม่ ที่อาจสงสัย GSMA คืออะไร มันคือระบบที่บันทึกข้อมูล IMEI ของสมาร์ทโฟนทุกเครื่องเพื่อให้แน่ใจว่ามันถูกต้องตามกฎหมาย และพร้อมใช้งานในตลาดต่างประเทศถ้าสมาร์ทโฟนไม่ผ่าน GSMA มันอาจเข้าถึงตลาดโลกได้ยากเลยทีเดียว ตามรายงานล่าสุด Vivo X300 Ultra ได้ปรากฏในฐานข้อมูล IMEI ของ GSMA ด้วยหมายเลขรุ่น V2562 ซึ่งเป็นสัญญาณสำคัญมากๆ เพราะปกติแล้วรุ่นสมาร์ทโฟนของ Vivo ที่ขายเฉพาะในจีน จะใช้รหัสรุ่นที่แตกต่างจากรุ่นที่ผลิตสำหรับตลาดโลกเล็กน้อย เพื่อให้เหมาะสมกับกฎระเบียบแต่ละประเทศแต่การใช้เลขรุ่น V2562 แบบนี้แสดงให้เห็นชัดเลยว่าพวกเขาวางแผนที่จะขยายตลาดของซีรีส์ Ultra ไปทั่วโลกแล้ว อย่างเช่นในอดีต Vivo เคยทำแบบนี้กับรุ่นอื่นๆ ที่จากจีนเปลี่ยนเป็นโลกเช่น Vivo X90 Series ที่เปิดตัวในอินเดียและยุโรปมันเหมือนกับ การเปิดประตูสู่โอกาสใหม่ๆเลยนะ ตอนนี้ Vivo X300 Series มีอยู่แค่ 2 รุ่นคือ X300 และ X300 Pro แต่ถ้า X300 Ultra เข้าสู่ตลาดโลกด้วยก็เปรียบเสมือนการประกาศสงครามกับคู่แข่งใหญ่ๆ อย่าง Samsung และ Xiaomi ที่ครองตลาดพรีเมียมมานาน แต่เดี๋ยว นี่คือจุดที่มันเริ่มน่าสนใจและอาจก่อให้เกิดความเห็นต่างคุณคิดว่า Vivo จะท้าทาย Samsung ในเกมกล้องได้จริงหรือ บางคนอาจบอกว่ากล้องไม่ใช่ทุกอย่างแต่สำหรับมือโปรถ่ายภาพ พวกเขาอาจเห็นว่าเป็นจุดแข็งที่โดดเด่นกว่าแม้ Xiaomi จะมีราคาที่น่าสนใจมากขึ้น และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไปสเปคของ X300 Ultra คาดว่าจะแรงกว่ารุ่นก่อนๆ ด้วยชิป Snapdragon 8 Elite Gen 5 ที่มาใหม่ล่าสุด สำหรับมือใหม่ Snapdragon คือชิปประมวลผลจาก Qualcomm ที่ทำให้โทรศัพท์เร็วแรงเหมือนหุ่นยนต์ในหนังไซไฟ รันบน Origin OS 6 บน Android 16 ซึ่งจะให้ประสบการณ์การใช้งานที่ลื่นไหลและสมาร์ทมากขึ้น ส่วนสเปคกล้องต้องรอลุ้นกันต่อไปแต่จากที่ Vivo เคยทำมามันน่าจะโหด ไม่แพ้กัน จินตนาการภาพถ่ายธรรมชาติที่คมชัดราวกับสายตาจริง ๆ เลย อย่าลืมว่ากล้องที่ดีไม่ใช่แค่เรื่องจำนวนเมกะพิกเซลแต่ นับเป็นเทคโนโลยี AI ที่ช่วยปรับภาพให้สวยงามอัตโนมัติ ที่มา SmartPre https://www.smartpre.com/by/exclusive-gsm-data-reviews-vivo-x300-ultra-is-going-global/ สรุปแล้วการเปิดตัวนี้เป็นข่าวใหญ่สำหรับแฟนๆ Vivo ที่รอคอยมานานคุณเห็นด้วยหรือไม่ว่าการขยายตลาดโลกจะช่วย Vivo แซงหน้าแบรนด์อื่นๆ หรือคิดว่ามันอาจเป็นการเสี่ยงเกินไปในตลาดที่เต็มไปด้วยอุปกรณ์ราคาถูก แชร์ความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์กันเถอะผมอยากรู้ว่าทุกคนคิดยังไง